สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แตนก็จะมาแนะนำการทำขนมปังแซนด์วิชนะคะ ทำง่ายๆค่ะ วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ วัตถุดิบอันนี้นะคะ ส่วนผสมพี่แตนจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูได้นะ เรามาเตรียมส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อตีแป้งเลยนะคะ ส่วนมาการีนเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยใส่อีกทีนึงตอนที่เราตีได้ประมาณสักหนึ่งนาทีก่อนนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะ เมื่อใส่ทุกอย่างครบแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องตีแป้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตีให้เข้ากันประมาณสักหนึ่งนาทีก่อนนะคะ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมใส่มาการีนเลยค่ะแล้วเราจะตีต่อจนแป้งเนียนนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ ไม่ติดก้นหม้อแล้วนะ เอาออกจากหม้อแล้วนะคะ แล้วก็มาคลึงให้แป้งเนียนนิดนึงนะคะ โดยการจับพับไปพับมาแบบนี้นะ แค่นี้แป้งก็เนียนละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบ่งแป้งออกเป็นสองก้อนเท่าๆกัน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ต่อก้อนนะอ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลึงแป้งให้เนียนนะคะ ในแต่ละก้อนนะ แล้วก็พับไปพับมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็เอาใช้อุ้งมือนะคะ คลึงให้เนียนก็อันเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีก่อนนะ เพื่อให้แป้งคลายตัวก่อนนะคะ ใช้พลาสติกคลุมเพื่อไม่ให้แป้งแห้งนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะเตรียมทาพิมพ์ไว้เลยนะคะ พี่แตนใช้พิมพ์ ยี่สิบหกคูณเก้าคูณสิบ นะคะ ความยาว ยี่สิบหก นะคะ ความสูงอยู่ที่ เก้า แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนค่ะ แล้วก็จะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ ทาเนยให้ทั่วนะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อแป้งเราขึ้นไปสองเท่าแล้วเนาะ เราก็ เอามาแผ่แป้งแล้วก็ม้วนให้เป็นก้อนยาวๆนะคะ ก็มาเริ่มทำเลยนะคะ เราจะแผ่แป้งออกแบบนี้นะ ใช้มือดันด้านบนด้านล่างนะคะ เพื่อให้แป้งยืดออกเนาะ เสร็จแล้วก็จะใช้ไม้คลึงนี่แหละค่ะ รีดไล่ฟองอากาศ แล้วก็ให้มันเป็นแผ่นยาวๆเนาะ แบบนี้เลยนะคะ รีดขึ้นรีดลง แล้วก็ไล่ทั้งสี่มุม ไล่ฟองอากาศนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเตรียม พับด้านข้างนะคะ สองข้างนะ เข้าหากัน นี่นะคะ พับเข้ามานิดนึงนะคะ เพื่อเก็บมุม ตอนที่เราจะม้วนเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จับด้านล่างม้วนขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ จนสุดปลายแป้งเลยนะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บปลายแป้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนปลายเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนาเนาะ แล้วก็ใช้มือ ดันให้แป้งบางๆ แล้วก็ เราก็จะจับคลิปแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเป็นรอยมากนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาไปวางในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะ โดยเอาด้านที่เราคลิปอะค่ะ ลง ลงด้านล่างนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ ฝาที่เราเตรียมไว้ปิดไว้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ แล้วเราก็จะพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพอนะคะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะ สังเกตดูว่าแป้งก็จะขึ้นมา ขนาดเกินครึ่งของพิมพ์ละ อันนี้ใช้ได้ ทา ขนมด้วยนมนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเงาเนาะ จะได้ไม่ดูด้านๆเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเตาอบเลย หนึ่งร้อยห้าสิบองศา สี่สิบห้านาทีนะคะ ให้ขนมออกมาเหลืองๆหน่อย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ รอให้เย็น นิดนึงแล้วก็ค่อยแคะออกจากพิมพ์เนาะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ติดพิมพ์ก็แสดงว่าสุกแล้ว ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะได้แบบนี้นะคะ เนื้อค่อนข้างจะขาวนะ แต่ถ้าใครอยากให้เหลืองกว่านี้นะคะ เพิ่มเวลาในการอบ เป็น สี่สิบห้า นาที ปกติพี่แตนจะอบประมาณสัก สามสิบห้า นาทีนะคะ เพิ่มเวลาขึ้นไปอีกสัก สิบ นาทีเพื่อให้เหลืองกว่านี้เนาะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะ แล้วก็เก็บใส่ถุง ปิดให้มิดชิดนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมปังแห้งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับขนมปังแซนด์วิช ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยค่ะ